ค่ะก็ได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ เราก็จะแบบว่าอยากจะเป็นแบบ เป็นตัวแทนสาวไทยทุกคนนะคะ ที่จะไปสู้แทนฟ้าใสวันนี้ก็เลยต้องมาแบบแทนฟ้าใสก่อนจะได้ดูว่าจริง ๆ แล้วฟ้าใสควรแต่งหน้ายังไง แล้วควรใส่ชุดยังไงถึงจะแบบชนะใจได้มงสามกลับมาเดี๋ยวรอดูเลยจ้ะ
Thailand.
My dress portrays how I am. Playful, but at the same time it has one of my favorite colors, which is red, and I really love red because it signifies the color of love.
ค่ะเสร็จไปแล้วนะคะ ก็คือแบบดีใจได้แต่งเป็นน้องเอาจริง ๆ น้องสวยมาก เอ็มจะบอกว่าเอ็มเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ สู้ต่อไปเอ็มมีคำหนึ่งที่จะบอกให้นะคะตำแหน่งอยู่กับเราไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ ฟ้าใส